ครับวันนี้จะมาต้มปลา ต้มปลานิล ใส่รสดีเข้าไป หนึ่งช้อน ก็ ปลานิลเข้าไป ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดใส่เรียบร้อย ก็ใส่ปลาลงไป น้ำปลาหยอด นิดนึง ที่สำคัญ สูตรเด็ด ให้ สูตรเด็ด ที่ให้ปลามัน กิน ส้มตัดคาวไม่ให้มันมีคาว นี่ ใบส้มป่อยครับ สุดยอดใบส้มป่อยนี่ เปรี้ยวสุดๆหรือ ส้มอีหลีนะว่าง่ายๆโอ้ย ใส่หลายแล้วคนมันมักมักสมเนาะ นี่ เครื่องปรุงอะไรเราก็ใส่เรียบร้อย กลิ่นเริ่มมาแล้วครับกลิ่นโอ้ย คักคักเบิ่งเนี่ย ฝีมือผมเอง สุดยอด เบิ่งครับสีสันโอ้ยเบิ่งนี่ คัก เป็นแต่แซ่บขนาด สีสันของมัน ถ้ามันเดือดสักหน่อยแล้วค่อย ซิม เราบ่ต้องใส่แก๊สใส่ฟืนมันจั่งสิแซ่บกว่าใส่แก๊สเด้ โอ้ ของฟืนเรา ถ้าซิมประมาณสัก สิบนาที สิบนาทีจัง จังออกมาซิม อืมมื้อนี้กินคันแม่นอยู่ในออกไอ้กล้องได้ก็สิ ออกไปกล้องเลยเด้ออกวิดีโอแล้วเด้นี่กินนี่โอ้หอมหอม นะ ไอออกตัวตวด ว่าสิ ออกมาซิมให้เบิ่งอยู่ดอกคือ แต่มันหาเฮ็ดยาก ถ่ายถ่ายกล้องแล้วก็เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดกินผู้เดียวมันเลยเฮ็ดยาก ใกล้จะใกล้ใกล้แล้วครับใกล้สิสุกแล้ว เบิ่งสีส้มโอ้ดูเนี่ย สีมัน โอ้ย แดงปล่อยๆส้มคักเด้นี่ ใบมะขามหรือเอามะขามก็ได้ มะขามก็แห้งดีคักแต่ คนแล้วแต่คนสิมักคนบางคนเขาก็สิมักใบส้มป่อยส้มป่อยนี่มันสิแซ่บ ส้มอำลำกว่าไอ้ใบมะขามนะ โอเคนะครับเนาะแค่นี้ล่ะ